ค่ะ ตอนนี้ร้านขนมตาลลูกค้าแน่นเลยนะคะทุกคน ครับ
มันเรียกมาเลยไม้
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วเนาะ เมื่อวานห้าพันเนาะ เมื่อวานห้าพันมาจ้าใกล้ละ ขายดีมากค่ะ ไม้ละห้าบาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเดินตลาดพี่ญาช่วงเที่ยงๆนะคะ ดูว่าคนจะเยอะขนาดไหน ตอนนี้ก็คือจะมีร้านขายเสื้อผ้านะจ๊ะ นี่ นี่ ร้านหมูย่างของผู้ใหญ่วันนะคะ วันนี้ผู้ใหญ่บอกว่าเอามาแปดตัวค่ะ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ร้อยเดียวนะคะ นี่ อ่า นี่ร้านหมูสะเต๊ะนะคะ นี่ลูกค้าเยอะเลย
มันเรียกมาเลยไม้
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วเนาะ เมื่อวานห้าพันเนาะ เมื่อวานห้าพันมาจ้าใกล้ละ ขายดีมากค่ะ ไม้ละห้าบาท นี่ข้าวเหนียวยังมีอยู่นะคะ ร้านข้าวเหนียวนะคะ อ่า อันนี้ร้านโดนัทขายดีมากๆเลยนะคะทุกคน ทอดมันกุ้งโดนัททอดหนึ่งค่ะชิ้นละสิบบาท สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขายดีไหมสวัสดีค่ะ วันนี้เอามาเยอะไหมคะพี่
ใกล้หมด
ใกล้หมดแล้ว
ฝากด้วย
ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ สวัสดีครับ นี่ค่ะร้านทอดมันกุ้งโดนัทสิบบาทขายดีมากๆเลยนะคะ นี่
เล่นเกมกับหนูไหมเดี๋ยวให้เป็นก่ระป๋อง
แม อันนี้เอสโคล่ามาทำการตลาดนะคะ แจกฟรี แจกฟรี ขอบคุณค่ะ แจกเอฟ
เริ่มเล่นเกมกับเรา
มาเล่นเกมได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านมะม่วงนะคะ ลูกละสิบบาทจ้า น้ำปลาหวาน นี่ค่ะ
สิบบาทนะจ๊ะหวานมันจ้าสิบบาทจ้า
สวัสดีค่ะ ข้าวต้มมัดเหลือแค่นี้แล้วนะคะ
แค่นี้ค่ะหมดแล้วหมดเลยจ้าข้าวต้มมัดโบราณนะจ๊ะคุณยายคนทำแปดสิบค่ะเอา
ห่อละห้าค่ะ
อ่ะ
ไว้เย็นพรุ่งนี้เย็นไม่ต้องแช่ตู้เย็นไม่เสียนะ
มัดหนึ่งเท่าไหร่นะ
อะไรนะคะ
มัดหนึ่งเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
อ่ะซื้อสองมัด
นี่อร่อยค่ะร้านนี้ค่ะคุณยาย
ถ้าเกิดว่า ถ้าเหลือไม่ต้องไปแช่ไม่ต้องไปแช่เย็นนะวางไว้ไม่เสีย เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นนะไม่เสีย
หอมมากค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
จริงๆพี่ชอบดมมากเลย อันนี้ของมาดามเก่งนะจ๊ะ
มันก็ได้นะ
หอมชื่นใจมาก
อุ้ยตาสว่าง
ค่ะมาดามเก่งมาดามเก่ง กระปุกเท่าไหร่นะคะ
กระปุกละห้าสิบค่ะ
กระปุกละห้าสิบค่ะ
ถ้ายกแพ็คสองร้อยสามสี่จะได้ราคาส่งตกกระปุกละสามเก้า
ประมาณสามเก้าเนาะราคาส่งซื้อไปเป็นของขวัญของชำร่วยเนาะอ่านี่ค่ะมาติดต่อน้องเขาได้เลยนะคะ
ใช่ถ้ายกแพ็คจะถูกกว่า
ทุกวันค่ะที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ
ยาดมไหมคะดมดูก่อนได้
ค่ะ ตอนนี้ร้านปลาทูนะคะ นี่ร้านผลไม้ยี่สิบบาทจ้า มีหลายรสชาติมีหลายอย่างเลยนะคะผลไม้พี่สวัสดีค่ะ
เอาแตงโม
ขายดีมากอะเย็นชื่นใจ อันนี้เป็นร้านปลาทูนะคะสามเข่งร้อยได้ค่ะ
ยี่สิบยี่ห้าเลยจ้าสามห้าสามแพ็คร้อยเลยจ้าดูก่อนได้นะคะ
ข้าวหลามก็มีนะคะข้าวหลามก็บอกละห้าสิบบาทค่ะ
สี่ห้า
ละสี่สิบห้านะคะ
บ้างเหรอ มันงวดที่แล้วมัน
พอจะยี่สิบบาทจ้า
เฮ้ยพอคุณลุงสวัสดีคุณป้าสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มียังมีอยู่นะคะ
น่ารักมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว นี่ร้านกล้วยของคุณลุงคุณป้านะคะ จ้า จ้าคุณยายขายกันเลย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยคนลูกค้าเยอะเลยออเดอร์ด้วย
ออเดอร์ออเดอร์
ดูดูทุกคนออเดอร์เพียบเลยค่ะ
ไม่ทันวันเนี้ย
ไม่ทันแน่เลย
ผู้ช่วยก็ไม่มาแล้ว
เออว่าจะถามอยู่
ไม่มาแล้ว
ผู้ช่วยไปไหนคะไม่มาละอืม
มาแล้ว
นี่ของอร่อย ของอร่อยมากลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ ร้านขนมตาลนะคะกล่องละสามสิบห้าสามกล่องร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากล่อง ไม่ทันแล้ว ค่ะ ตอนนี้ร้านขนมตาลลูกค้าแน่นเลยนะคะทุกคน
ฮะ ลมเข้า
อืม มีเหลือแค่นี้ใช่ไหมคะพี่อ๋อมีอีกมีอีกแต่หยอดไม่ทันโอ้ย
วันอาทิตย์แล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกอาทิตย์
<chuckles> วันอาทิตย์ วันอาทิตย์หรรษานะคะเออ
ใช่ หันษาเกินหันษาเลยทีนี้
เกินหรรษา
เกินเลยอ่ะ
นี่ ร้านกะเพรายี่สิบบาทนะจ๊ะยังมีอยู่ค่ะวันนี้ มีร้านปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยจ้า นี่ ข้าวหมูอบฉ่ำๆนะคะ
นุ่มๆฉ่ำๆเลยค่ะ
ฉ่ำๆเลยจ้าร้านนี้อร่อยมาก ขายดีมากๆเลย
หมูอบจากพี่ยี่สิบห้าบาทแยกน้ำแยกเนื้อแล้วก็แยกน้ำอย่างเดียวจ้ะ
อืมกล่องละยี่สิบห้าบาทเองนะคะ
ค่ะมาทานได้ค่ะ
อ่าร้านหมูสะเต๊ะนะคะหมูสะเต๊ะอินดี้เจ้าเดิมค่ะ ชุดละห้าสิบบาท ชุดละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ห่อหมก นี่ ห่อละสามสิบห้าสามห่อเลยสวัสดีค่ะห่อทันไหมคะวันนี้
สวัสดีค่ะพี่ ไม่ทันเลยค่ะพี่
ไม่ทันเลยหมดแล้วค่ะดูสิทุกคน นี่ร้านนี้อร่อยนะคะสามห่อละสามสิบห้าสามห่อร้อยจ้าแวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้นะคะ นี่นี่ห่อหมก นี่จ้ะ อันนี้ เป็นเต้าหู้ทอดนะคะกล่องละยี่สิบห้าบาทจ้ะ สวัสดีค่ะ อืมจะมีทั้งแบบทอดแล้วก็ไม่ทอดนะคะแบบไม่ทอดก็ซื้อไปได้เลย
ชิมมันนมสดไหมคะชิมฟรีค่ะ ลูกค้าชิมฟรีค่ะ
นี
ชิมฟ่รีได้นะคะลูกค้า
ครีมทอนมสดนะคะ
ค่ะ จะหมดแล้วนะคะลูกค้า
จะหมดแล้วเหลือแค่นี้เดี๋ยวพี่ขอไปถ่ายหน่อยเนาะนะ ชิ้นละยี่สิบห้าค่ะสี่ชิ้นร้อยนะคะ
หมดแล้วค่ะ
วันนี้เอามากี่ชิ้นคะพี่คะ
วันนี้เออเอามาหกร้อยชิ้นค่ะ
จ้า หกร้อยชิ้นโอ
เหลือ้แค่ เหลือแค่เนี้ยค่ะ
เหลือแค่นี้แล้วนะคะทุกคน ขายดีมาก นี่มันอันนี้มันเป็นครีมมันเป็นไส้อะไรคะเขาเรียกว่า
เอ่อไส้ครีมนมสดค่ะ
ครีมครีมนมสดแล้วตอนนี้เป็น
ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตเนาะช็อกโกแลต
เราจะใช้ตัวนมสดเป็นตัวผสมหลักเลยค่ะ
อ๋อจ้ะ นี่น่าทานมากเลยทุกคน ค่ะแป้งนุ่มมากเลย
อันนี้จะเป็นตัวแป้งนะคะ
โอ
แป้งจะยืดๆแบบนี้เลยค่ะ
้ ค่ะ กินข้าวกินข้าว อันนี้ร้านส้มบายคุณหนิงนะคะ นี่
ชิมก่อนนะคะเติมวิตามินซีก่อนนะจ๊ะ
ชิมได้ค่ะ จะชิมได้
ชิมก่อนพี่
จ้า น้ำส้มคุณหนิงนะคะ มีให้ชิมฟรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชิมฟรีได้นะคะ สองขวดร้อยแม่ ผสมกันได้จ้ะ เหมือนกัน มาชิมมา มาหนูให้แม่ชิมก่อน ไม่อร่อยไม่ต้องซื้อ
ชิมก่อนค่ะคุณป้า อร่อย อร่อย
พ่อชิมไหมคะ น้ำส้มก็มี เอาอย่างละขวด
มาอย่างละขวด
เอาเอาอย่างละขวด เราต้องชิมสองอย่าง
ชื่นใจเลยค่ะ <laughs> ชื่นใจค่ะคุณป้า
ชิมฟรีเลยจ้า
นะ
ชิมฟรีได้นะจ๊ะ อะไรอีก
น้ำส้มแท้ เอ็น เค นะคะ <laughs>
ชิมฟรีได้เลยจ้า อากาศร้อนๆชิม
สวัสดีค่ะ อ่ะขายของเลย ขายของเลยค่ะ ขายของก่อน
ไข่ ไข่ข้าวหลามค่ะ
ค่ะ ขายยังไงคะลูก อ่ะแล้วเท่าไหร่คะ
สามห้าสามลูกร้อยค่ะ
ค่ะ สามห้าสามลูกร้อยนะคะ มาอุดหนุนน้องเขาด้วยนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
ฟองไม่นาค่ะ
น้องมีนานะคะ ขายข้าวหลาม มีข้าวหลามด้วยใช่ไหม มีข้าวหลามด้วยนะคะ ของน้องมีนา นี่นี่นี่ นี่ น่ากินมาก แม่ค้าตัวน้อย <laughs> เอาอีกที เอาอีกที ข้าวหลามค่ะ
ข้าวหลามไหมคะ
อืม อันนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แก้วละสิบห้าบาทจ้ะ
แปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า
นี่ร้านปลาทูนะคะ ร้านปลาทูนึ่งจ้า ร้านขนมถ้วย สวัสดีค่ะน้องโอ้นน้องน้ำ สวัสดีค่ะมาอีกแล้ววันนี้ สวัสดีครับ
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม โอ้ จะหมดแล้วด้วย นี่ค่ะ หยอดกันใหม่ๆเลย วันนี้วันนี้มีหน้าธรรมดาอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ทุเรียนหมดแล้วครับ
ทุเรียนหมดแล้วโอ้
หมดแล้ว
ขายดีขายดี
ทุเรียนไปแล้วครับ
อืม
สิบบาทนะจ้า ผักใหญ่ๆก็สิบบาทนะเลือกได้เลยจ้ะ
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันเนาะวันนี้คนเยอะ
วันนี้คนเยอะวันนี้คนเยอะมากเลย
ถ้าเทียบกับเมื่อวานนะคะเมื่อวานคนไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่วันนี้คนเยอะมากเลย
หยอดอย่างไวเลย พรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้ว
ได้ครับ เดี๋ยวผมหยุดยาว
ยาวนะหมดไวๆจ้า นี่ร้านข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดของคุณป้า
ข้าวโพดสาลี
ข้าวโพดวันนี้สีม่วงไม่มีเนาะคะคุณป้า อร่อยมากนะคะขอบอกข้าวโพดร้านนี้ หมดแล้ว ไม่ทันซักกะที แหม ฝักละสิบบาทค่ะ
สิบบาทจากสิบบาทไลฟ์สดไปเลย
ไลฟ์สด จะบอกว่าน้ำนี้อร่อยมาก <laughs> ชอบน้ำ ใช่ค่ะมาอุดหนุนคุณป้าได้นะคะ นี่ ซาลาเปาเจ๊แหม่มจ้ะ
แล้วถั่ว ถั่วอะไร ถั่วดำ ถั่วดำ ถั่วดำมันม่วง
มีร้านผัดไทยนะคะ
ผัดไทยร้อนๆนะคะกล่องสามห้าสามกล่องร้อยค่ะ
ร้านผัดไทยสามสิบห้าบาทจ้าสามกล่องร้อยนะคะ ผัดไทยร้านนี้อร่อยจ้า
สูตรโบราณค่ะ
สูตรโบราณนะคะ นี่ อร่อยมากร้านนี้ขอบอกทุกคน
ดูเส้น
ดูเส้นดูเส้นอือหือใส่แพ็กเกจอย่างดีเลยจ้ะสามสิบห้าบาทเอง
ได้เยอะด้วยนะลูกค้า
เนาะ
แวะมานะจ๊ะ
นี่กุ้ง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 แวะมานะคะ
แวะมานะคะถ้าใส่กุ้งก็สี่ห้า
อ่าใส่กุ้งสี่ห้า ขอบคุณ ในร้านผักนะคะ ผักสิบบาท
นี่ไม่ออกไปขายขาหมูอีก
เออ นั่นแหละ
หรือไม่มีเถอะแบบ ไม่เขาไม่รู้
อ่า มีร้านเกี๊ยวนะคะเกี๊ยวเกี๊ยวเด้งสิบบาทค่ะ
ก่อนได้นะครับลูกค้าชิมได้นะ
เกี๊ยวกุ้ง
ครับสองร้อยสามสิบบาทครับ
น้ำจิ้มร้านนี้เด็ดมากเลยนะคะทุกคน
ได้นะครับชิมเยอะๆได้นะครับลูกค้า ให้ลูกให้หลานชิมได้นะครับ ร้านเป็ดแล้วดีนะโตขึ้นมาลูกเราจะได้คอยาวครับเสริมหน้า
ร้านเป็ดค่ะ
อันนี้อันนี้ช่างเหรอพี่ช่างครับขีดละสามสิบบาทครับหยิบใส่จานได้เลยครับ
มีร้านเป็ดนะคะ เป็ดพะโล้
สองร้อยสิบบาทครับลูกค้าเราเลือกก้อนหนึ่งนะครับสองร้อยสี่สิบบาทครับลูกค้า
มีร้านกุ้งเผาค่ะ กุ้งเผากล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขาหมู ข้าวพอไหมคะ พออยู่เนาะ ขายดีมาก
กล่องละยี่สิบบาทค่ะ เอากล่องหนึ่งค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ เลือกกล่องเลยจ้ะพี่
นี่ร้านแตงโมร้านนี้ก็อร่อยมาก หวานหวาน <laughs> สวัสดีค่ะพี่ เมื่อวานซื้อไปลูกนึงยังไม่ได้ผ่าเลย นี่ร้านแตงโมเนื้อแดงๆฉ่ำๆนะคะ กะเพรายิปซีนะคะ หมดแล้วจ้า หมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้เกี๊ยวทอดน้อง น้องเอลค่ะ ไปค่ะ กินเลยกินเลยค่ะ <laughs> กำลังอ้าปากเลยนะ เหลือแค่นี้ใช่ไหมคะน้องเอล อ๋อมีอยู่ใช่ไหมคะมีอยู่ นี่ค่ะ ของน้องเอลนะคะ แวะมาอุดหนุนได้ยังมีอยู่นะคะ นะคะ ยังมีอยู่นะวันนี้ แวะมาอุดหนุนที่พี่ราชาได้นะคะ ไก่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ร้อยเดียวเองจ้า มีทุกแบบเลยนะคะ ทั้งเนื้อน่องขันหน้าอกไส้นะคะ อันนี้ขนมไข่หงส์ลูกละห้าบาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของเล่นนะคะ ของเด็กค่ะ กล่องละหนึ่งร้อยทุกทุกทุกกล่องเลยนะคะ นี่ร้อยเดียวร้อยเดียว ซื้อไปฝากลูกฝากหลานได้เลยค่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะทุกคน นี่มีที่นั่งตรงกลางให้ด้วยนะคะ ใครอยากนั่งอยากพักตรงนี้เลยอาจจะนิดไม่เยอะนะคะ นี่ร้านกินเห็ดเป็ดไก่ค่ะ ก็จะมีเป็ดย่างนะคะ สวัสดีค่ะพี่ แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ ร้านนี้ ตัวละสี่ร้อยห้าสิบจ้า อันนี้เป็นขนมจีนนะคะ ขนมจีน แกงเขียวหวาน นะคะ ขนมจีนร้านนี้อร่อยค่ะ มีหลายรสชาติให้เลือก สวัสดีค่ะพี่ เออ อร่อยนะ ร้านนี้เขาบอก ชุดละสามสิบห้าค่ะ นึ่งเพิ่มอยู่นะคะ แม่ค้าต้องตุนพลังแล้ว <laughs> หมดแรงนะพี่เนาะ เออ พักก่อน พักก่อนจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ ขายดีๆนะคะ นี่ร้านนี้อร่อยมากเลย เป็นเจ้าแรกนะคะ อันนี้ซาลาเปาค่ะ ซาลาเปาลูกละสิบห้าบาท นี่
ห้าบาทจ้า
สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ น่าทานเลย
ฝากร้านด้วยนะคะสวัสดี
ฝากด้วยนะสวัสดีค่ะนี่ มาอุดหนุนพี่เขาด้วยนะ
ฝากร้านด้วยนะคะ ลูกค้า
ค่ะ
ขายราคาถูกนะคะ ขายราคาส่งค่ะสิบห้าบาทนะคะ
เนาะสิบห้าบาทค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน เมื่อกี้ซื้อไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ
แฟนซื้อไป ขอบคุณค่ะพี่ จ้า อันนี้ร้านขาหมูนายพลนะคะ
ร้อยร้อยแปดบาทห้าสิบตังค์ เศษห้าสิบตังค์
นี่ นี่ร้านพี่พล
ครับผม
ลูกค้า
เอาขาหนึ่ง
ลูกค้าเต็มหน้าร้านตลอดเลย ร้านพี่พลเนี่ย <laughs> อ้าวเหรอคะ
นี่มารอบสองแล้วกำลังไปเอาอีกรอบหนึ่ง กำลังไปเอารอบสามอยู่
นี่กำลัง อันนี้รอบสองนะคะเนี่ยคะ
ครับผมอันนี้รอบสอง
รอบสอง เดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงนะคะ
อ่ากำลังวิ่งไปเอาอยู่
วันนี้มีขากี่บาทคะพี่พล
ขาร้อยห้ากับร้อยแปดครับขากีบหมดแล้วครับ
ร้อยห้ากับร้อยแปดเหมือนเดิมเนาะ จ้า อันนั้นร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยแปดสิบ
วันนี้วิ่งสามรอบ
สามรอบ ขอบคุณนะคะ นี่
ก่อน
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับมาแบบไหนครับ มีร้อยห้ากับร้อยแปดนะขาเล็กขาใหญ่ ร้อยห้าก็พอเนาะ
ขายดีมากเลยร้านพี่พล
ร้อยห้า
อันนี้เป็นร้านมีคลุกซอสค่ะ ร้านนี้ก็ขายดี ยี่สิบห้าบาทเองค่ะ มีหลายเส้นให้เลือกด้วยเลยนะคะ อืม เส้นหลายเส้นเลย เครื่องก็เนื้อนั้น เครื่องเต็มมากเลยค่ะ
น่ากลัวมาก ชื่อน่ากลัวมากเลย
สวัสดีค่ะคุณลุง
กินจำหมูยอ
สามใบเถากะเพราแซ่บตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วนะคะ
ซื้อน้ำปลาร้าไม่กล้าไม่กล้าไปไปจ่ายตังค์ขวดเดียว
เอ้เหลือแค่นี้แล้วจ้า นี่
มันเออมัน ได้ เออ
อืม หน้าสวยๆมาอีกแล้ว <chuckles>
ยี่ห้าบาท ชิมไหมคะพี่
จ้า
กินเร็วไม่ได้กินกันหลายวันแล้ว
ได้ได้ค่ะ มีร้านอะไร
อันนี้ไม่ร้อนมากค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนี
จ้า
่ อร่อยมาก วันนี้เปิดกี่เตาคะเนี่ย
แปดเลยค่ะ
แปดเลยวันอาทิตย์แปดเตา
แปดเตาเลยค่ะ
<chuckles> อืม อร่อย นี่ค่ะ แปดเตาแปดเตา
อร่อยเหมือนเดิมไหมติชมได้นะคะ
อร่อยเหมือน เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม อืม หวานกลมกล่อมอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อืม เนี่ยมาชอบดูการตัด <chuckles>
ร้อนๆเลยนะครับ
น่าทานมาก
เสียงกรอบ
ใช่ค่ะ ตัดคล่องมาก
ๆอืม
ได้พักกินข้าวกินปลาบ้างเปล่าคะเนี่ย
รอบเย็นเลยค่ะพี่
เราเยอะจริงเหรอ
<laughs> เหมารอบเดียวไปเลย
<chuckles> รอบเดียวจ้ะโอเคขอบคุณมากนะคะจ้าอ่าลูกค้ามาแล้วจ้านี่อันนี้ร้านน้องไอซ์นะคะลอดช่องลอดช่องลอดช่องสิงคโปร์ลุงถาวรค่ะลูกค้าแน่นเลยนะคะทุกคน แก้วละสิบห้าบาท อันนี้ร้านน้ำส้มเนื้อส้มนะคะ ลูกค้าเยอะเลย
ชิมก่อนนะ ชิมไหมน้ำมนต์ชิมไหม
ร้านนี้ติ่งนะคะ ลูกค้าเยอะมาก อืม อันนี้คือร้านหน้านิ่งสุดติ่งนะคะ <laughs> ขายดีมาก อันนี้คือที่ลูกค้าสั่งแล้วเนาะ <laughs>
ใช่ค่ะ ลูกค้าสั่งแล้ว
เหมือนเมื่อกี้ใกล้จะหมดไปแล้วรอบนึงแล้วมาอีกใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ค่ะของเพิ่งมาเพิ่มค่ะ
เพราะว่าอยู่เมื่อกี้เรามารอบนึงแล้วแล้วทุกคน แต่ของหมดเกือบหมดละ
นี่จะหมดอีกแล้วอ่ะ
นี่จะหมดอีกแล้ว เดี๋ยวจะมาอีกไหมคะ ยังไม่รู้
ค่ะ
<laughs> นี
แปด่ สิบเก้าค่ะ
นี่ขนมปังแม่การะเกดนะคะ จะบอกว่าร้านนี้ขนมปังอร่อยมากเลยนะคะ
จ้า
ขนมปังแล้ว
มีชาไทยกับใบเตยจ้า
ชาไทยอร่อยมาก <chuckles> อร่อยมากค่ะร้านนี้ แวะมาอุดหนุนได้นะคะ กล่องเท่าไหร่นะคะพี่สี่
สี่สิบห้าจ้า
สี่สิบห้าบาทเนาะ จะบอกว่าชาไทยอร่อย แต่ใบเตยยังไม่ได้ลอง แต่ขนมปังนุ่มมากเลยเนาะ
จ้า
ขนมปังนุ่มมาก แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ นี่ ขายทุกวัน เก็บได้กี่วันคะขนมปัง
จ้า สี่วันจ้านิ่มเหมือนเดิม
สี่วัน อ๋อ นิ่มมาก วันนั้นเผลอเอาไปใส่ในตู้เย็น เอาออกมาก็ยังทานได้นิ่มอยู่ เออ เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม สีสวยมาก แล้วสังขยานี่อร่อยมากๆเลยนะคะ อืม แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
คิดถึงกาแฟมาก ไม่ไม่ได้กิน
อ้าวสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
เหลือมานักแล้วเนาะ
เจ้า
เหลือใครอีแล้วเนาะปีเนาะ
เหลือเหลือแค่นี้นะเจ้า
เหลือใครนี่ละเออ
เจ้า
อุ้ยวันนี้มะม่วง ม่วงสวย
สวยค่ะ
มะม่วงสวยมาก
อืม
<chuckles> อยู่บ้านนันแก้วนะปี บ่ได้ไปไหนนะคะฮ้อนเนาะ
เจ้า เผื่อได้ไปเล่นน้ำแถวในขุนควน
เออเจ้าเจ้าขุนควันเนาะ
เจ้ามีฝายเจ้า
เออว่าจะไปอยู่ป่ะว่าจะพาลูกไปลองไปเปลี่ยนเขามีมีงานเนาะ
เจ้า มันมีงานเจ้า มีสองที่